เตรียมลุยกันได้แล้วเกม Keroro Gun Shooting เปิดให้บริการ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา แฟนๆ เคโรโรเตรียมตัวให้พร้อมกับ Keroro Gun Shooting เกมมือถือแนวยิงสุดมัน ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแอนิเมะในตำนานอย่าง Keroro Gun Soul เกมได้เปิดตัวให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานี้ เกม Keroro Gun Shooting เป็นเกมแอคชั่นยิงปืนที่พัฒนาโดย l i o n Soft และเปิดให้เล่นบนแพลตฟอร์มมือถือ เกมนี้มีตัวละครจากซีรีส์การ์ตูนยอดนิยมอย่าง สิบโทเคโรโรหรือ เอส จี ที Frog ที่ผู้เล่นจะได้พบกับตัวละครกบสุดน่ารักและสนุกสนาน ผู้เล่นจะได้เข้าร่วมกับ สิบโทเคโรโรและทีมของเขาในการผจญภัยเพื่อรวบรวมข้อมูล และการต่อสู้ในโลกของเปโกปอน เกมนี้มีการต่อสู้แบบเรียลไทม์และมีอาวุธมากมายให้เลือกใช้ การต่อสู้แบบ พี วี พี จากผู้เล่นทั่วโลก อาวุธที่หลากหลายและสามารถอัปเกรดได้ การตกแต่งตัวละครด้วยชุดและอุปกรณ์ต่างๆ เนื้อหาที่ไม่หยุดนิ่งและกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ เกม Keroro Shooting เปิดให้ดาวน์โหลดและเล่นบน Google Play Store และ Galaxy Store